สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตาวตาว Channel นะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้ ได้งามยามดี เราจะมา React MV เพลงใหม่ของน้องๆ BABYMONSTER กัน เพลง Psycho นั่นเอง เพิ่งปล่อยมาเมื่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ เรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go อืม เปิดมามองผ่านรูกุญแจ โอ้น้องแคนนี่ โอ้มีเสือดำ อุ้ย โอ้ลูกาจัง รอบนี้ลูกาจังถือดาบคาตานะนะ โอ้ โห อายอนลุคนี้ ดีมาก อุ๊ย โอ้ transition เมื่อกี้ก็ดีมากเลย และเรามีเอนามิจัง with คาตานะอีกแล้ว โอ้ โลล่าสวยจัง เมื่อผมเมื่อกี้น่ารักอะ twintail โลล่า โอ้น้องแพร ชอบน้องแพรชุดแดงอะเมื่อกี้ ลูกตาเมื่อกี้แอบน่ากลัวนะ Psycho Why you so serious อืม ชอบความชุดแบบมันดูเป็นญี่ปุ่น ที่ Japan Line ใส่จัง สรุปหน้ากากแก๊งหน้ากากนี่คือแดนเซอร์ป่ะ โอ้โลล่า ชุดเมื่อกี้ดีมาก อุ้ยเฮียแป๋วหูแมวอ่ะ โอ้โหงานเอว แล้วแคน น่ารัก เฮ้ยชี้ยอนปะชี้ยอนปะ เฮ้ย โอ้ ชอบจังเลยโลล่า twintail เนี่ย อ้าว กลายเป็นอาสา Twintelle แล้ว <chuckles> นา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  โอ้ ชอบอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็น เคน เคนนี่ลุคสุดท้าย แอบอึ้งเล็กน้อย ทุกคน ขนลุกมากตอนเนี้ย ปรบมือ ปรบมือให้น้องๆ BABYMONSTER หน่อยครับทุกคน เอ็ม วี ดีมาก รู้สึก <sighs> มันทั้งแบบว่า ขนลุก ทั้งแบบดีใจ แบบว่าน้องๆสวยกันมากเลยจริงๆ ถึงแม้จะเป็นแบบว่าลุคโรคจิตโรคจิตหน่อยๆอะ ความ Psycho อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่น่ากลัวใน เอ็ม วี นี้คือ ไอ้ลูกตาแยกๆอะ เออ แอบน่ากลัวอยู่ ชอบจริงๆ <sighs> เราก็ไปปั่นวิว เอ็ม วี นี้กันดีกว่าครับทุกคนไป แล้วก็ก่อนไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ